ทุกเสียงคือพลัง เลือกตั้งสุจริต ใช้สิทธิโปร่งใส
ปี้น้องจาวเหนือมาฮ่วมแสดงพลังตวยกั๋นเน้อเจ้า
โบ้เราชาวใต้มารวมพลังกันตะ
หมู่เฮาชาวอีสานมาร่วมกันแสดงพลังเด้อ
พี่น้องภาคกลางมาร่วมแสดงพลังด้วยกันนะคะ
ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ไปเลือกตั้งอบต.กันนะครับ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทย จับมือกันไป เลือกอบต ทุกเสียงคือพลัง เลือกตั้งสุจริต ก่อนกาจงคิง ใช้สิทธิ์โปร่งใส อย่าลืม ยี่สิบแปดพฤศจิกา จงรีบมาตั้งแต่แปดโมงเช้า เข้าคูหา ไปเลือกตั้ง เลือกคนที่รัก เลือกคนที่ใช่ แล้วอย่าลืมไป เลือกตั้งอบต.